วิธีการจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวัน คำนำ สวัสดีครับค่ะทุกคน ชีวิตในปัจจุบันเต็มไปด้วยความท้าทายและแรงกดดันที่ทำให้เราเครียดได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเรียนหรือปัญหาส่วนตัววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวันที่จะช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น เนื้อหา การหายใจลึกๆและการทำสมาธิวิธีง่ายๆที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่หยุดและหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายแล้วหายใจออกช้าๆการหายใจลึกๆจะช่วยให้สมองได้รับออกซิเจนมากขึ้นทำให้เรารู้สึกสงบและจิตใจเบาขึ้นนอกจากนี้การฝึกสมาธิก็เป็นวิธีที่ดีในการควบคุมอารมณ์และความคิด การออกกำลังกายการออกกำลังกายไม่เพียงแค่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแต่ยังเป็นการปลดปล่อยความเครียดได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นการเดินวิ่งโยคะหรือการเล่นกีฬาที่คุณชอบการขยับร่างกายทำให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินซึ่งช่วยให้เรารู้สึกดีและผ่อนคลาย การจัดการเวลาบางครั้งความเครียดเกิดจากการบริหารเวลาไม่ดีลองสร้างตารางเวลาหรือทำลิสต์งานที่ต้องทำในแต่ละวันจะช่วยให้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นระเบียบขึ้นและช่วยลดความกังวลในการจัดการงานหลายๆอย่างพร้อมกัน การพูดคุยและเปิดใจเมื่อคุณรู้สึกเครียดอย่ากลัวที่จะพูดคุยกับคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือคนที่คุณไว้ใจการแบ่งปันความรู้สึกและการรับฟังคำแนะจากผู้อื่นจะช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เผชิญปัญหาอยู่คนเดียว การพักผ่อนและนอนหลับให้เพียงพอร่างกายที่พักผ่อนไม่เพียงพอมีแนวโน้มที่จะรู้สึกเครียดได้ง่ายขึ้นควรตั้งเป้าหมายที่จะนอนหลับให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนและหาเวลาพักผ่อนระหว่างวันเช่นการพักเบรกสั้นนอนอหรือทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ การทานอาหารที่มีประโยชน์อาหารที่เราทานมีผลต่ออารมณ์และจิตใจการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้ธัญพืชและโปรตีนคุณภาพดีจะช่วยให้สมองและร่างกายทำงานได้ดีและสามารถรับมือกับความเครียดได้ดียิ่งขึ้น สรุปการจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่เราเรียนรู้วิธีดูแลตัวเองในด้านต่างๆทั้งร่างกายและจิตใจคุณก็จะสามารถรับมือกับความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่าลืมว่าความสุขเริ่มต้นที่ใจเราเองครับค่ะ ปิดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติ